วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลสัมผัสล่องลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมจะพัสสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจ พี่ไปถึง
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง
ขอบคุณค่ะ แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จงจะพัสสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวง
ดาวดวงไหน
วอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจ พี่ไปถึง เพราะไหมคะ ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพลอลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง ขอบคุณค่ะ แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จงจะพัสสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจ พี่ไปถึง ขอบคุณค่ะ วันนี้ดี โอเค วันนี้ วันนี้ไม่ถูกหวยไม่เป็นไรละ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
แป๊บนึงนะตื่นเต้นมากเลย
ขอบคุณแฟนคลับจากเวียดนามด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ Love you
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับ เอ่อ รางวัลน้ำใจนะคะ ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยตุ๊กตาทุกชิ้นเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ โอ้ my god ชาลอต ชาลอต
กลัวมันจะหล่นลงไปมากเลย ขอบคุณค่ะ
ใส่เป็นปีกเหรอคะ เดี๋ยว เรายังไม่เคยเห็นชาลอตร้องเพลงเดี่ยวเลยใช่ไหม <laughs> โหน่ารักมาก ขอบคุณนะ <laughs> อันนี้ควรจะตั้งชื่อว่าอะไรดีคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณทุกคนเลยนะคะอ่ะ ทุกคนคะ เดี๋ยวมีขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เพลงรวมก็ เดี๋ยวจะให้ชาลอตเขาได้โชว์ร้อง ได้โชว์ร้องเพลงเดี่ยวสักหนึ่งเพลง โอ้โห ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ฟ้าไปพักผ่อนก่อน
ขอบคุณนะคุณ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆนะคะ ให้กับศิลปินเดี่ยวด้วยค่ะ
ไม่ แล้วเนื้อเพลงหนูอยู่ไหนอะ ครูเนื้อเพลงหนู
ร้องได้อยู่แล้วร้องได้อยู่แล้ว
โอ้โห ไม่แต่ว่าหนูหนูไม่อยากร้องคนเดียวเดี๋ยวหนูให้แดนเซอร์ประจำตัวหนูมาด้วยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิกตัวแดนเซอร์ก่อนนะคะ